การ์ตูนคุณธรรม ตอนคนที่รังแกคนที่ไม่มีทางสู้เป็นคนขี้ขลาด วันหนึ่ง เณรกับหลวงตาอยู่ในสวน เณรถามหลวงตาว่า
หลวงตาครับ
หืม
มีอย่างหนึ่งที่ผมไม่เข้าใจ คนทำดี แต่ทำไมถึงได้โดนรังแกล่ะครับ
อืม
แล้วคนชั่วทำแต่ความชั่วร้าย แต่ทุกคนกลับกลัวเขาทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะครับ ผมไม่เข้าใจเลยอะ
คนดีทำแต่สิ่งดีแม้ว่าเขาจะถูกรังแกแต่มันก็เป็นเพียงสักพักเท่านั้น ท้ายที่สุดความดีก็จะชนะ คนชั่วทำแต่สิ่งชั่วผู้คนก็กลัวช่วยเขาทำตามเขามันก็เป็นเพียงชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นท้ายที่สุดความชั่วร้ายก็จะพ่ายแพ้ เมื่อพวกเขามีความชั่วร้ายมากพอ แม้ว่าไม่มีใครอยู่ที่นั่นเพื่อพาพวกเขากลับมา คนที่ทำดีก็เหมือนกับคนเราที่เดินเข้าไปในห้องที่ประดับประดาด้วยกล้วยไม้ เราอาจจะไม่ได้กลิ่นอะไรแต่กลิ่นของมันก็จะเริ่มมีมากขึ้นเรื่อยๆคนทำความชั่วก็เหมือนกับหินลับมีด แม้ว่าจะไม่เห็นรอยขีดข่วนพวกเขาก็สร้างมันขึ้นมาทุกวัน เจ้าต้องการที่จะเป็นกล้วยไม้หรือว่าหินลับมีดล่ะเจ้าลองคิดดูสิฮะ
เป็นกล้วยไม้สิครับ หลวงตา
<laughs> คนที่ทำดีจะต้องไม่หมดกำลังใจเพราะสิ่งที่ถูกต้องเป็นเรื่องที่ถูก ความมีเมตตาความชั่วร้ายความดีความเลวกรรมไม่ได้เป็นสิ่งผิด